ป้าลุง นุ่นอยากไปนา ติดรถบ่ได้
เลยบ่ได้ไปซ้ำ
เลยได้ไปซ้ำ
เอ้า <laughs> มื้อนี้อันใดลูก
ติดบ่ได้วะ
โดย ติดบ่ได้ แม่เมื่อยแล้วลูกหล่ะ
ติดได้วะ
ติดบ่ได้ แม่เมื่อยเฮ็ดแล้วลูก มื้อนี้แม่จนเจ็บ
แม่
แข้ง
ได้บ่
เอ้ย มันติดบ่ได้ เบิ่ง ได้มันก็ติดบ่ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ บาดกำลังว่าสิไปนา ติดรถบ่ได้ โดย โดย
นี่ถือกล้องเอง
นุ่นถือกล้องเอง เอา เดี๋ยวสบายดีป้าลุงก่อนลูกไป เอาไปอยู่หน้ากล้อง สบายดี
สบายดีป้าลุง
โดย อันนุ่นถือกล้องบ่ลูก ป้า เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นหน้าแม่บ่ เห็นบ่หน้าแม่
เห็น
สบายดีเด้อป้าลุง มื้อนี้บ่ได้ออกข้างนอกเด้อ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิไปนาพี่น้องเอ้ย ติดรถบ่ได้ เหื่อแตกเหื่อแตน เดี๋ยวลองติดเบิ่งใหม่อีกเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ใหม่อีกเทื่อ ติดจนเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ติดว่า ไปทางนู้นไปเลย เป็นอะไร สามเทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ติดรถนี่นะ บ่ส่งหรอกน้องเด้อ แม่ว่า ยังสิได้อยู่เฮือนนะเฮามื้อนี้ แม่คิดว่า พอละ พอละ สิได้เข้าฮ้านซ่อมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ลูก เห็นแม่บ่ลูก
เห็นอยู่
มือกล้อง โอ้ ผู้ใดจนเจ็บเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บีแข้งนำนี่ เพราะว่าตอนรอบเช้าก็รอบหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย สองรอบสามรอบนี่แหละ คือสิบ่ได้ไปนาเฮามื้อนี้ เฮ็ดได้ไดบาดนี้ลูกล่ะ
อย่าไปนะ
เอ้า อยากไปก็รถมันติดบ่ได้เด้ลูก รถติดบ่ได้ บ่ได้ไปซ้ำ
อย่าไปนะ
<sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะ หากระสอบมาได้สามมื้อ ซ่อมได้สามมื้อเป็นอีกแล้ว หากะเอาเงินมาใช้หนี้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าเลย ช่วงอันว่าตั้งเสาเฮือนแม่อุสานะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น โอ้ เพิ่นเปลี่ยนลูกสูบให้ใหม่เนาะ ตั้งแต่เปลี่ยนลูกสูบมาก็มีปัญหามาตลอดพี่น้องเอ้ย
มันต้องแปลงกำนี่จะจัก
แปลงเป็น 10 พุ 10 เทื่อพุ โอ้ย แต่แปลงสามเทื่อแปลงนี่แม่ก็ยังสามสี่เทื่อเลยพี่น้อง ตั้งแต่เปลี่ยนลูกสูบมา เบิ่งแน่ เบิ่งแน่น่ะ บีแข้งแม่จนซ้ำเน่าน่ะเบิ่ง ມັນດີດບີແຂ້ງແມ່ເຊົ້ານີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ກູກູບໍ່ໄດ້ລູກ ແຂ້ງລອຍບໍ່ໄດ້ຕິດລົດ ກູກູບໍ່ໄດ້. ເບິ່ງແມ່ເບິ່ງບີແຂ້ງກ່ອນລູກຫຼ້າ. ເອົາ ຂຶ້ນໄປຍັງລູກ ຕົກ ຕົກແລ້ວຫາລູກຫຼ້າ ລົງມາ ລົງມາລູກ ແດດອ່ອນນະ ເຮົາຈັ່ງຊຸກໄປຮ້ານອັນນັ້ນ ຮ້ານເຊໂນ ຮ້ານບ່າວຫວຽດນ້ອຍພຸ້ນ ໃຫ້ບ່າວຫວຽດນ້ອຍແປງໃຫ້ອີກແລ້ວ. ຮ້ານເຊໂນ ໃຫ້ເຊໂນ ໃຫ້
ຈັ່ງແປງໄດ້
ຈັ່ງແປງໄດ້ເນາະ ໄປຮ້ານແປງຢູ່ຮ້ານບ້ານພີນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ກໍມາປ່ຽນອັນ
ແມ່
ໂດຍ
ຕູ້ອ້ວນໄປແປງນັ້ນ ຕູ້ອ້ວນໄປແປງນັ້ນແລ້ວເລີຍ
ແລ້ວເລີຍ ແລ້ວມາຕິດຍາກອີກນະລູກເອີຍ ມັນບໍ່ແລ້ວແລ້ວ. ມື້ນັ້ນກໍເສຍເງິນ 400,000 ຂີ່ໄດ້ສອງມື້ໜຶ່ງ
ຂີ່ໄດ້ສອງມື້
ຂີ່ໄດ້ສອງມື້ເປັນອີກແລ້ວນະ. ມື້ແລ້ວ ໂອ້ ເຈັບ ໂອ້ ປາກຂໍອະນຸຍາດນຳພີ່ນ້ອງ ເຈັບອັນ ຈົນເຈັບຕີນເລີຍເນາະ ຕິດລົດ. ໂດຍ ໂດຍ ຮາຍ ບໍ່ໄດ້ໄປນາມື້ນີ້ ອົດເອົາກ່ອນມື້ນີ້. ເອົາ ລຸກຂຶ້ນມາລູກ ລົງມາ ລົງມາ ຢ້ານຕົກລູກຫຼ້າ.
ຕິດເບິ່ງດູ
ຕິດແມ່ເມື່ອຍເຮັດແລ້ວລູກ ບັງຄັບໃຫ້ກັນຕິດໄດ້ເລີຍເນາະ ມັນຕິດບໍ່ໄດ້ ຍັງຊິໃຫ້ຕິດໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ຄືແທ້ຄົນຕິດກະ ເບິ່ງລົງມາຢູ່ຫາ ແມ່ຊິລອງອັນຊຸກໆໆ ໝູນເບິ່ງ ເບິ່ງນ້ຳມັນກະຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໝູນເບິ່ງບໍ່?
ຊຸກໆ ໝູນເບິ່ງ ຟັງເບິ່ງ ຟັງສຽງນີ້ບໍ່ຕິດງ່າຍດອກນົນເອີຍ. ພຸ້ນແດດອ່ອນແລ້ວຈຶ່ງຊຸກໄປຮ້ານສ້ອມລູກເອີຍ. ເອີຍ ສ້ອມເຮືອນເຊໂນ ມີບັນຫາອີກແລ້ວ. ຕົກມາເດືອນນີ້ສ້ອມລົດເບິດ 2 ລ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂີ່ໄດ້ສອງສາມມື້ສ້ອມ ຂີ່ໄດ້ສອງສາມມື້ສ້ອມ.
ຂີ່ໄດ້ຕິດກັບມືສ້ອມ.
ເຮັດແນວໃດເຮົາໄປນາບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ຫຶ ເຮັດແນວໃດ?
ແປງລົດໄປນາແລ້ວ.
ອໍ ຢ່າເອົາໄປລູກ ເສື້ອແມ່ເປື້ອນເດ້ລູກຫຼ້າ ດາກຂີ້ດິນເປື້ອນໄດ້ຫັ້ນລະ. ນົນເບິ່ງແດ່ ແບະ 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 ນົນນ້ອຍ ນົນນ້ອຍ <laughs> ນົນນ້ອຍ ນົນນ້ອຍ ເຈົ້າຊິໄດ້ຢູ່ເຮືອນນຳຂ້ອຍເດ້ ນົນນ້ອຍ ນົນນ້ອຍ ເຫັນບໍ່ນະ ມີໜວດພ້ອມ ເຫັນບໍ່? ແບະ
ມັນດຽວເບິ່ງແມ່ຈຳນຸນບໍ່?
ເອີ ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນບໍ່ວະ ເຈົ້າຄືບໍ່ເຄີຍຢູ່ເຮືອນວ່າວະ <laughs> ບໍ່ ມື້ນັ້ນແມ່ອອກຂ້າງນອກນຳພໍ່ ຄືໄດ້ຍິນວ່າ ໄດ້ຍິນແມ່ຕູ້ວ່າເຈົ້າໄຫ້ບໍ່? ຫຶ?
ໂດຍ.
ໄຫ້ຫຍັງລູກຫຼ້າ? ຮະ?
ໄຫ້ລົດ.
ໄຫ້ເຮັດຫຍັງ? ບໍ່ໄຫ້ <laughs> ອອກໄປຖ່າຍຄລິບນຳພໍ່ເພິ່ນມື້ນັ້ນ
ມັນດຽວເບິ່ງນຸ່ນ ນຸ່ນແທ້ ມັນດຽວເບິ່ງນຸ່ນ
<laughs> ມັນວ່າໝູມັນວ່າ
ມັນວ່າໝູ
<laughs> ມັນວ່າໝູມັນ ຫານເບິ່ງແດ່ ມັນດຽວເບິ່ງ. <laughs> <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหานมาเอิ้นหาลูกมันจักโนน แม่นบ่มันเบิดโนน
มันเอิ้นหาหมู่มันไหล
เอิ้นหาหมู่มันเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มีปัญหา ตอน
มันเดียวมันนู่
ตอนเปลี่ยนลูกสูบอยู่อัน เมื่อตั้งเสาเฮือนแม่อุตสาพี่น้องเนาะแต่ก็มีปัญหามาตลอดเลย อ้าวใช่ลูกนะ มันอันนั้นบ่ มันห้องหาหมู่มันบ่จะว่าหมู่มันเข้าสวนเฮาจักส่งอยู่ลูก อยู่ตารางเล่าเฮาจัก หญ้าอยู่ ในสวนก็เขียวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่กำลังงาม
แม่
ฝนตกลงมาหญ้าเขียวหุ้มอยู่ โดย
ไปน้ำจริงดี
โอ้หมูมันไปเฮือนดิ้งดีพุ่นบ่แม่นแม่ดิ้งดีบ่ลูก แม่ดิ้งดีไปจัก แน่นโดย
มา อันนั้นมันแม่อันเฮือนติงดี
โอ้ยไปเอาน้ำออกมากินไปลูกไปอยู่ในตู้เย็นเด้อ บ่บ่โอ้ยใส่ง่ายแท้
แม่
โอ้ย เบิ่งหาแม่สิลองติดเบิ่งอีกเทื่อ เบิ่งแม่สิลองติดเบิ่งอีกเทื่อลูก โอ้ยจนเจ็บขาตีนเลยลูกเอ้ยบ่ได้บัดนี้นะย่าเด้อแม่บ่เฮ็ดเด้อเออ บ่ได้บัดนี้นะย่า เอาให้เด้อมื้อใหม่ก่อนลูกเฮาจะไปมื้อนี้สวยแล้วบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้
ตอนนี้แล้วไป
ไปจังได โอ้เรียบร้อยนู่นเลย บ่ได้ลูกเอ้ย บ่มีท่าที่ที่สตาร์ทได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะป้ามือกล้องเฮาก็เป็นได้ใดเนาะมือกล้องเฮานี่ อย่าอย่าอย่า เอาไว้แค่4 เดือนนี่เลย โอ้ยเจ็บบ่เลย พอแล้วลูกพอแล้วแม่บ่ติดเด้อบัดนี้เด้อ มันติดบ่ได้เด้อลูก4 เทื่อติดเด้อ โอ้ย แดดอ่อนจังพากันสุกไปแปลงเฮา มื้อนี้อยู่เฮือนก่อนมื้อนี้ ไปหน้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แดดอ่อนป้าไปจุกบ่
แดดอ่อนจังสุกไปห้านซ่อมลูก
ห้านจอมที่หนูนะ
โดย
อย่างอื่นบ่ต้องจุกมื้อนี้จุกเด้อ
แดดอ่อนก่อนลูกแดดอ่อนก่อนนะแดดแห้งซ้ำนะกำลัง 11 โมง
11 โมงแต่ อันนี้จะเจ้าเลยบ่
โดย 11 โมงประมาณ ตอนแลงพุ่นแหละลูกเอ้ยมันแดดมันจังบ่นั่น ອໍ ແຕ່ຮ້ອນເດເນາະ.
ມັນຈັ່ງບໍ່ແດດບໍ່?
ມັນຈັ່ງບໍ່ແດດ ແມ່ນ ຄ່ຳໆ ລູກ ປະມານ 16 ນາລິກາ 15 ນາລິກາ.
40 ໂມງບໍ່?
40 ໂມງ.
ແມ່ 40 ໂມງບໍ່?
ໂດຍ 40 ໂມງມັນມີຢູ່ບໍ່ລະລູກ 40 ໂມງ ບໍ່ມີເດ້ 40 ໂມງ. ປ້າ ເຈັບນັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຈັບຕີນເລີຍພຸ້ນນະ ສອງເທື່ອສາມເທື່ອ ຢັນບໍ່ໄດ້ດອກລູກເອີຍ ແມ່ຢັນເບິ່ງ ບໍ່ມີທ່າທີໄດ້ເລີຍ.
40 ໂມງມັນມີບໍ່?
ມັນບໍ່ມີລູກ 40 ໂມງ ມີແຕ່ 24 ຊົ່ວໂມງ.
24 ຊົ່ວໂມງບໍ່ມີບໍ່?
ຮອດ 24 ຊົ່ວໂມງແລ້ວກໍເບິດບາດ.
ເບິດແດດບໍ່?
ເບິດແດດ.
ແມ່ ເບິດແດດບໍ່ແມ່?
ໂດຍ ອານົນບອກປ້າລຸງຢູ່ລູກ ມື້ນີ້ອານົນຢູ່ເຮືອນ ດອກບໍ່ໄດ້ໄປນາ.
ປ້າລຸງ ນົນຢາກໄປນາ ຕິດລົດບໍ່ໄດ້
ເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ.
ເລີຍໄດ້ໄປຊ້ຳ.
ເອົ້າ <laughs> ມື້ນີ້ແມ່ຕູ້ໂທມາວ່າຊິໄປເກັບຫອຍ ສະຫຼຸບແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປເກັບຊ້ຳເພິ່ນ.
ຢາກໄປເກັບ.
ຢາກໄປເກັບ ແຕ່ໄປນາບໍ່ໄດ້ລູກ.
ນຸນຢາກຈຸ້ມຫອຍ.
ຢາກຈິ້ມຫອຍ ຈິ້ມຫອຍກໍບໍ່ໄດ້ຈິ້ມເດ້ລູກຫຼ້າ ໄປເກັບບໍ່ໄດ້.
ນຸນຢາກ
ເຈັບເຈືອ
ນຸນຢາກອາບນ້ຳໄຮ່ນາ ໄຮ່ນາ ມາໜອງ
ໄຮ່ນາໜອງ <laughs> ຢາກອາບນ້ຳໄຮ່ນາໜອງ. ມື້ໃໝ່ກ່ອນລູກ ມື້ນີ້ໄປບໍ່ໄດ້.
ຢ່າອື່ນໄປໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ມື້ແລງເຮົາເອົາລົດໄປສ້ອມແລ້ວ ມື້ອື່ນຖ້າມັນໄດ້ເຮົາກໍໄປ ຖ້າມັນບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້ຕູ້ອ້ວນມາຮັບເອົາມື້ອື່ນລູກ. ຕູ້ອ້ວນມາຮັບເອົາມື້ແນ່ພຸ້ນນະ ດິນນ້ຳໄຮ່ນາຫຼາຍແລ້ວເນົ່າ
ໃຫ້ຕູ້ອ້ວນມາຮັບເອົາ.
ມື້ນີ້ຍັງເຈັບຢູ່ບໍ່ລູກ? ຍັງເຈັບຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຈັບແລ້ວ.
ມັນເຊົາແລ້ວບໍ່?
ບາຍມັນເຈັບ.
ໂອ້ ບາຍນະເຈັບ. ເບິ່ງມາແມ່ທາຢາອີກມາ.
ບໍ່.
ເອົາໃຫ້ມັນເຊົາໄດ້ລູກ ມັນຈັ່ງບໍ່ບວມ.
ບໍ່ ບໍ່ຢາກທາຢາ.
ເບິ່ງ ເພິ່ນພາກັນອັນໄປຢາກໄປກິນນ້ຳປັ່ນໄປຈັກລູກ ຄືເຫັນເພິ່ນຊື້ນ້ຳປັ່ນມາຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຂາຍບໍ່ຈັກ.
ເພິ່ນຂາຍຈັກ.
ຂາຍກໍຮ້ອນແດດແລ້ວ ບາດນີ້ໄກແລ້ວ ບໍ່ມີລົດໄປເດ້.
ໜາຢາກໄປຊື້ນ້ຳປັ່ນ.
ຈັກໜ່ອຍກ່ອນລູກ ແດດອ່ອນກ່ອນຈັ່ງໄປ. ເອົາ ບາຍບາຍປ້າລຸງໄປລູກ ໄປ ບາຍບາຍປ້າລຸງ ບໍ່ແດງຢາກລົດໄປແປງ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດີ. ອານົນລ່ຳລາໄປແລ້ວ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປນາ ມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ເຈົ້າ. ໄປເກັບຂະຫຍະເດີ ຢູ່ໃນເດີ ຂະຫຍະໄຜກອງເຂ່ງຢູ່ໃນ ໄປເກັບເດີ.
ແມ່.
ໂດຍ.
ຂະຫຍະຢູ່ນານີ້.
ຂະຫຍະຢູ່ນາ ນັ້ນລົດຂະຫຍະລູກ.
ລົດຂະຫຍະຢູ່ໃສນັ້ນ?
ຢູ່ນາພຸ້ນ ຢູ່ນາ. ບາຍບາຍປ້າລຸງນະ ໄປເກັບຂະຫຍະຢູ່ໃນໄປ. ບາຍບາຍກ່ອນລູກ ບາຍບາຍຄັບ ບາຍບາຍເດີຄັບເດີ. ສະບາຍດີກໍ ສະບາຍດີຈັບເຈືອ.
สบายดีป้าลุง เอาเว้าดีๆ มันบ่ม่วน เว้าดีๆ <laughs> เบิ่ง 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 เบิ่งดีๆ เบิ่ง พ้อกันใหม่เด้อ บอกป้าลุงไว้ลูก พ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ เอา เพิ่นสิเป็นสຽงแนวนั้นแล้ว เพิ่นเฮ็ดเอาเฮ้ย เพิ่นสิเป็นสຽงไว้นั่นเลย เอ้า พ้อกันใหม่เด้อครับ คนแข้วเหียนเว้าแนวนั้นเนาะ แม่น
ว่าอะไรเนาะ
เฮ้ย เอาพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้ว บาดตอนแรกว่าสิไปเก็บหอยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ ไปนาบ่ได้ <laughs> แม่ตู้โทรมาว่าสิพาไปเก็บหอย มันแดดว่าซั่น
น้ำปั่น
มันอ่อนๆ แดดอ่อนจักหน่อย แม่เซาเมื่อยก่อนนะ แม่ย่างบ่ได้ แม่เจ็บขา เซาเมื่อยจักหน่อยก่อนลูก จั่งไป สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย โดย